เผยเรตติ้งมาตาลดา หลังชาวเน็ตบอกจะแบน หลังรู้ใครคือผู้กำกับ จากกรณีละครมาตาลดาที่กำลังมาแรงและมีการวิพากษ์วิจารณ์การเดินเรื่องของผู้กำกับ จนแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ที่มีทั้งชื่นชมแบบสุดๆ เพราะว่ามีเนื้อหาเป็นประเด็นครอบครัวแล้วก็ แอล จี บี ที พลัส มองเป็นละครสะท้อนสังคม ขณะที่อีกกระแสก็บอกว่าขอแบนไม่ดูละครมาตาลดาหลังเพิ่งมารู้ว่าผู้กำกับเรื่องนี้คือเหมี่ยวปวันรัตน์ที่หลายคนขอแบน เพราะเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหมี่ยวเคยไปขึ้นแสดงจุดยืนทางการเมืองสนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มปปปส รวมกับท็อปดารณีนุช โดยตอนนั้นมีการพูดโยงไปถึงกรณีมือปืนป๊อปคอร์น พร้อมหัวเราะสะใจให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่หลักสี่ คือนายอาแกวแซ่ลิ้ววัย เจ็ดสิบสอง ปีโดยคำพูดของเหมี่ยวตอนนั้นคือโคตรสะใจเลยว่ะ นี่ใส่ถุงปุ๋ยปึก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 เป็นไงล่ะ แล้วก็มีการหัวเราะนะคะ อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งก็ยังยืนยันว่าจะขอดูละครต่อ เพราะว่าคนเขียนบทกับผู้กำกับนั้นเป็นคนละคนกัน คนที่จะแบนไม่ขอดูมองว่าใครจะปล่อยวางดูละครชิวๆก็ตามสบาย ในขณะที่ร่างทุกร่างที่ผู้กำกับคนนี้หัวเราะเยาะยังไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือแม้แต่คำขอโทษ แต่คนที่หัวเราะกลับยังยืนอยู่ในวงการได้เหมือนไม่รู้สึกอะไรถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ชาวเน็ตก็เคยเรียกร้องให้เหมี่ยวออกมาขอโทษจากเหตุการณ์ในอดีตดังกล่าวมาแล้ว ล่าสุดนะคะ เพจเล่าเรื่องเป็นเรื่องก็ได้มีการโพสต์ข้อความ โดยระบุว่า เห็นด้อมพยายามปั่นให้คนแบนละครมาตาลดาแต่ดันได้เรตติ้งอันดับหนึ่งใน Netflix นี่คืออะไรครับ